ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้ไปในเมื่อท่านสมาทานโรกรมรมฐานสมาทานสินแล้วโปรดสดับปฏิเวทาของท่านผู้เท่าต่อไปเมื่อคืนที่แล้วได้พูดว่าท่านเข้าไปพบองค์สมเด็จตสัมมาสัมพุทธเจา้าด้วยอำนาจของปัญญาสมาบัติ ตอนนั่นองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ได้ทรงแนะนำในการทำน้ำมนต์วันนี้ก็อยาขอพูดถึงประโยชน์ของน้ำมนต์สักนิดหนึง่งแต่ความจริงมันจะไม่เนื่องในการปฏิบัติธรรในการเจริญพระกรรมฐานแต่ก็ถือว่าเป็นเมตตาบารมีถ้าหากว่าทำได้น้ำมนต์ขนาดน,นั้นมีประโยชน์มากมาย บางรายเขว่าไหลยรายรักษาโรคเจ็บโรงจา,จาบาลไม่หายเพียงแค่กินน้มน์เข้าไปครั้งสองครั้งก็หายบางคนก้างติดคอมาเกือบจะตายกินเข้าไปครั้งเดียวก็หายเย็บร่างกายทั้งหมดอนิฐานกินครั้งเดียวก็หายแต่ก็ได้โปรดอย่าลืมว่าถ้าคนจะตาย คนทาน้ำมนต์เองก็กินไม่หายเหมือนกันถ้าจะตายเพราะนั้นว่าพระพุทธมนต์ก็จะบรรเทาได้สําหรับบคุคคลผู้มีกรรมใหญ่เพรากรรมนั้นสามารถจะแก้ไขได้ถ้า,ากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายจะนําไปใช้มองดูในบันทึกของท่านแล้วไม่เห็นท่านหวงไข่ ท่านมาได้บอกว่าสิ่งนี้ขอสงวนลิขิทธิ์ในเมื่อท่านไม่สงวนลิขสิทธิ์ก็ขบันดาท่านพุทธบริษัททําจิตให้เสมอกับท่านมีเมตตาเป็นสําคัญถือแบบแผนนั่นเป็นสําคัญเข้าใจว่าคงจะได้ผลต่อแต่นี้ไปเราก็มาย้อนถึงปฏิปทาเดิมว่าในระยะหลังนี้ อันได้รับคําสั่งจากองค์สมเด็จพระจินสีให้เจริญนาริยสัตว์เป็นปกติเห็นทุกขประหาทางให้พ้นทุกข์หาทางพ้นทุกข์คือทําลายตัณหาได้แก่ความอยากอยากมีอยากให้ทรงอยู่ไม่อยากสลายนี่มันเป็นรมฝืน ให้คิดด้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีขึ้มนมาได้แล้วมันไม่มีการทรงตัวในที่สุดมันก็สายหลายตัวเป็นของธรรมดาที่เรียกว่านิจังทุกขังอนัตตาและปริการต่อมาสมเด็จพระสัมสมาสัมพุทธเจา้าแนะนําว่าต้องทรงพรมิหารสี่ตละเวลาทั้งอริยสั์ทั้งพรมิหารสี่และก็ให้มีอสุภกรรมฐานเป็นปกติ แล้วก็ให้มีมรณานุสติกรรมฐานเป็นปกติทรงบารมีสิบเป็นปกติรวมความว่าทั้งห้าอย่างเนี่ต้องพร้อมอยู่ในจิตตลอดเวลาไม่ใช่นั่งท่องอย่าลืมว่าการปฏิบัติไม่ใช่นั่งท่องจำให้จิตมันทรงตัวเห็นอะไรก็ตามมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไปหมดเราจะไม่ทุกข์ได้เพราะเราไม่อยากได้มัน ถ้ามันจะเคลื่อนไปก็เชิญมันจะพังก็ตามใจของธรรมดามันเป็นอย่างนี้จิตใจเรายืนอยู่ในกฎของธรรมดามันก็หมดเรื่องอารมณ์ของบุคคลเราที่จะมีเป็นสุขจะเป็นสุขได้ก็อาศัยเมตตาความรักซึ่งกันและกันกุณาสงสารเกื้อกูลซึ่งกันและกันไม่ช้าเม่ริษยาซึ่งกันและกันเห่งคันใครได้ดีพรอยินดีด้วย เมีอรมวางเฉยเมื่อาการต่างๆมันเกิดขึ้นที่เราแก้ไขไม่ได้ทําใจไม่ให้วันไหวตัวกฎของกรรมและก็สุปสัญญาที่กล่าวมานั้นเป็นพรมิหารสี่สุระสัญญาคือสุปรกรรมฐานหาความจริงในร่างกายของคนสัตว์ว่ามันเต็มไปด้วยความสุขปรกโสมมดูตามความเป็นจริงจะไปฝืนมันโดยมากมันจะมองทางนอก หนังแท้ๆจะไม่เคยอยากจะมองมองเครื่องแต่งกายบ้างดีไม่ดีก็มองหนังเข้าไปนิดมองแต่ตอนที่สะอาดตอนที่สกปรกไม่มองมองให้หมดตั้งแต่ผิวนอกเข้าไปถึงเนื้อในแล้วต่อมาก็รรานุสติกรรมฐา,านนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ว่าเราจะต้องตายแน่เราตายถ้าอยาทรงความใดดีได้ก็ต้องมีบาร,รมีสิบประการครบถ้วน ในการห้าอย่างนี้พระองค์ทรงทบทวนว่าต้้าทรงเป็นปกติอย่าค่าเคลื่อนจาก,กจิตไม่ได้ถ้าจิตเคลื่อนจากการห้ารายการนี้แล้วเมื่อไรนั่นหมายความว่าผลที่อยาพึงได้ที่ต้องการไม่ไม่ไม่ไมไมไมสมความปรารถนานี่เป็นอนุว่าท่านต้องช่วยตัวเองของท่านในการปฏิบัติ การช่วยตัวเองนั่นก็คือการทรงวิชาสามวิสองในวิชาสามก็ดีห้าในอภิญญาหกคนดีที่เรียกกันว่าเป็นชานโลกีนิยานโลกีเรียกว่าอภิญญาโลกีเขามีอภิญญาและวิชาสามกันไว้เพื่อประโยชน์อย่างนี้ไม่ใช่ไปสแสดงฤทธิ์แสดงเอเดตอดชาวบ้านตามที่เราคิดว่าถ้าทําได้คนจะเป็นอย่างนั้นคนจะเป็นอย่างนี้ ที่สองในวิชาสามห้าในวิญญาหกเขามีไว้เพื่อปฏิบตัติเพื่อมรักผลไม่ใช่จะมาสร้างความทาน,นงตนว่าเป็นผู้วิเศษถ้าคิดว่าเป็นผู้วิเศษเมื่อไหร่ก็จะกลายเป็นเปรตไปมาน,นั้นแคความดีก็จะสลายตัวไปต่อมาก็มาคุยทิ้งไม่ใช่คุยนะอ่านทึงการบันทึกของท่านต่อไป อย่าลืมที่ตอนนี้ผมจะลุยแน่จะลุยไปข้อไหนควรอธิบายฟังได้อธิบายบางทีย่อมไปตัดข,ข้า,างข้อท่านเข้าก็ผิดไปซะอีกตอนนี้ผมจะไม่ตัดท่านว่ายอย่างไงก็ว่าไปตามหนังสือที่ท่านบันทึกไว้ตัวมันก็ขยกุกขยิกเกลือกเกินเพราะตามที่ท่านเขียนท่านบอกว่าบางทีท่านเขียนกลางคืนเวลาที่ทําเสร็จพระสั่งให้บันทึกท่านก็บ,บันทึก ทั้งๆมืดๆอย่างนั้นอละมันรอจุดไฟไม่ได้ดีวมันลืมแล้วก็บันทึกไม่ย่อๆแต่ผมอาจจะอธิบายให้กว้างเกินไปเขาเกรงว่าจะผิดเหมือนกันไม่ย่อมาก็ย่อกันไปต่อไปท่านกล่าวว่าทรงพยากรตอนนี้เห็นจะเป็นพระพุทธเจ้าพยากรณแล้วท่านบอกว่าได้ทูลถามว่าข้าพระพุทธเจ้าจะมานิพพานในระหว่างอะไร จานี่แกเขียนฟังไม่ออกไอ้จัดก,การนี้ได้ไหมนี่มันไม่ใช่หรอกอันนี้อ่านไม่ชัดนะจะทูลถามว่าข้าพระพุทธเจ้าจะมานิพพานในระหว่างชีวิตนี้จะเป็งได้หรือไม่คา้งนี้ก็แล้วกันไอ้จัดก,การนี้มันไม่เขา,า,าทำไมเขาถาตามบันทศเป็นกล่าวว่าทรงพยากรณ์ว่าอย่างช้าที่สุดอีกสิบปีเสร็จ,เ,รจเล็กน้อย เธอจะได้มาแล้วก็ทรงอับรหัสรูปหลังแล้วก็ถามว่าแล้วก็ท่านก็ถามว่าข้าพระพุทธเจ้าจะได้ประสูดาบันเมื่อไรก็ทรงมิยากรว่านี่เธอได้ประสูดาบันมาตั้งแต่กลางบรรษาที่แล้วมาแล้วนะืวยอว่ายังไง ตรงไปเหยีก่อนว่ากลางพรรษาน่าจะได้พระสูนดาอ๋อว่ากลางพรรษานี้เนะี่ยมันน่าจะได้พระโสดาบันไม่ใช่เป็นาปีนี้นะอ่านของท่านไม่ก็ชัดแมตัวมันก็ใสดเดือนท่านก็กล่าวว่าเลิกเวลาเลิกรายกดว่าสิบนาฬิกาพอดีอ๋อนี่เวลาลงมือปฏิบัตนะิตั้งแต่เวลาเท่าไรแปดนาฬิกานั้นลอดเช้าดิ รอดตอในเช้ากินข้าวแล้วก็เอากันเลยนี่นะเออวิธีปฏิบัตินี่เวลาท่านทั้งหลายทํากันแล้วก็ฟังฟังแล้วก็จำจาไว้บ้างนะลองลองลอกแบบลอกแผนเอาไปไปเพึ่มปฏิบัติอยู่บ้างเพื่อจะมีประโยชน์นี่ถ้าบันทึกต่อไปว่าวันที่สิบห้ากระกดาคมสองพันห้าร้อยหกตรงกับแรมเก้าค่ำเดือนแปดวันนี้ขึ้นเจริญสมณธรรม ไม่บอกเวลาได้เห็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงบรรทมนอนแต่แทางขวาแล้วก็ทรงสอนว่าเมื่อทำเมื่อทำฌานแล้วให้น้อมใจเข้าวิป,ปัสสนาตัดสกาะยะทิฏฐิยี่สิบจะได้พระโสดาบันสกายทิฏฐิยี่สิบน่ 20, มันแยกแยกออกมาทั้งยี่สิบอย่าง แต่ได้ว่าข้อแท้จริงๆถ้าเราจะทํากันให้ง่ายเห็นว่าแต่าภาพร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแต่ว่าจิตใจของพระสงดาบันปัญญาอย่างเบาให้มีความเข้าใจว่าร่างกายนี่ตายแน่ถ้ามันตายก็เชิญตายเราไม่ต้องการร่างกายอย่างนี้อีกอันนี้สบายกว่านะง่ายๆดิ ไปล่อทั้งยี่สิบแล้วก็อีสามคืนมันก็ไมจ่จบสรุปแล้วเห็นว่าร่างกายนี่มันจะต้องแก่ร่างกายนี่มันจะต้องตายถ้าตายแล้วถ้าเราเกิดมาเป็นคนอย่างนี้อีกแล้วก็ลําบากให้เกิดเป็นสัตว์นรกก็ลําบากไม่มีประโยชน์นี่ฟังต่อไปถ้ามันทึกต่อไปว่าวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหก วันนี้พบท่านพระมาหากจจยนะคือพบในฌานนะก่อนพบได้พบพระการแ <c oughs> พระการท่านประกาศตนว่าท่านเป็นแพร่การมองแล้วเห็นท่านแหมหน้าตาใหญ่โตก็เป็นเทวดาเรานี่เองเมื่อเห็นพระการแล้วก็เข้าไปท้าบอกนี่พระการจ๋า ว่างๆเนี่ยแกมาบีบชีวิตให้ตายไปซะทีเถอะฉันเบื่อไอ้ร่างกายบ้าๆบอๆที่มันเต็มไปด้วยความทุกข์จริงๆฉันไม่เห็นว่ามันมีความหมายสําหรับฉันโอ้ mm. อย่างนั้นถ้าการท่านก็เฉยแล้วเฉยแล้วก็เลยกลายเป็นคนบ้าพวกคนเดียว <c oughs> แล้วต่อมาท่านบอกว่าท่านใน้พท่านพมหากัจจายนะ นี่ต่างกําลังเพราะว่าชั้นท่านใช้ปัญญาสะลระสมาบัตตลอดเวลาเวลาจะทําจิตเข้าสมาธิจิตก็ข่าปัญญาสมาบัตตลอดเวลาวันทั้งวันไม่ยอมคลายจากอภัญญาสมาบัตอย่างน้อยที่สุดก็ถอนกําลังจิตมาอยู่แค่อุปจาระสมาธิบ้างปฐมฌานบ้างทุติยฌานบ้างเวลาคุยกับชาวบ้านก็ตั้งอยู่ในอุปจาระสมาธิตลอดเวลา อันดับแรกตอนเช้าเข้าจุดจบถึงสมาบัติแปดทรงอภิญญาไว้เวลาจะเดินไปในบินบายก็ตั้งจิตอยู่ในปฐมฌานนี่เป็นปกติธรรมดาของท่านเ <c oughs> มื่อว่างๆแล้วก็จิตท่านก็วิ่งโปรุ๊เข้าถึงสมาบัต 8, แิแปดท่านก็ถอยลงมาที่ฌานสี่ทรงอภิญญาไว้เพื่อต้องการจะเห็นอะไรได้ตามความประสงค์ทุกขณะจิตที่ต้องการจะเห็น ท่านบอกว่าท่านพระมหากาเจนะท่านสอนให้พิจารณาว่าให้มั่นคงต้องทําจิตใจให้มั่นคงท่านถามว่าท่านมูเท่านะท่านมูเท่าถามว่าท่านจะได้พบเห็นสมได้พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหมท่านพระมหากาเจนะตอบว่าเดี๋ยวก็จะได้พบท่านถ้ารอสักครู่ก็ได้พบ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนว่าเพื่อความเป็นประโสงดาบัญของเธออะาต้องถ้าเธอต้องการความเป็นประโสงดาบัญต้องปฏิบัติอย่างนี้หนึ่งก่อนฉันอาหารให้พิจารณาอาหารเป็นอาหารเรปยบกู่นกูสัญญาที่พวกเราเ,าเรียนกันแล้ว <c oughs> รู้กันแล้วทั้งหมด สองให้จะสัพสัญญาให้มากเพื่อตัดราคะสามให้ละอัสมิม,มานะคือการถือตัวถือตนและตัดและละสกายะทิฐิเห็นว่าร่างร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันตายแน่แล้วก็อาศัยวิปัสสนาคือสกายะทิฐิแล้วมีอริยสัจเป็นพื้นฐานเพื่อความเป็นประส์ดามัน นี่ท่านว่ายอย่างนี้ <c oughs> ความจริงระโสดาบันทั้งท่านหมายเอาสูงมากอ้าวเพราท่านเขาทำนี้เองดิต่อไปถ้าบันทึกว่าวันที่สิบเจ็กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกในเจริญเพื่กรรัฐานตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้ถ้าไม่บอกว่มาเลิกเอาเวลาสิบห้านกาสามสิบนาทีนี่สนแสดงว่า พอว,ว่างแขกเขาก็รอเลยไม่ยอมว่างนั่งท่าไหนก็ได้นอนท่าไหนก็ได้ว่าเป็นจังหวะไม่ยอมให้ค้าจากจิตก็จะไปค่าอะไรนะัะคนตรงอภิญยาสมาบัติก็เล่นสมาบัติตลอดวันก็ไม่ต้องบอกว่าเลิอกอีตอนเลิกดี่หน่ากลัวจะมีคนมาหา <c oughs> เลิกจากเ,าเลิกเวลาสิบห้านาิิกาสามสิบนาที ไล่ถึงเวลาทำวัดเยน็นนอนพักจากการท่องนองสือมหาปฏิปทานสูตร,รอ้อ,อท่องนองสือมหาปฏิปทานปาฐะเป็นบทบาลีย่อย่ทำหรับระท่านสวยกันไม่ใช่เต็มที่มาสติปทานปาฐะนี่เป็นบาลีย่อย่นะทำอารมณ์ขยายในสมณะ และน้อมเข้าวิปัสสนาทำอารมณ์ขยายเข้าในสมถะและน้อมเข้าวิปัสสนาญยาณเอ้าก็าไม่เลิอกอยู่ที่นี่เนี่ยท่องนังเสือเสร็จก็เลยเ,เข้าเอมหาจิตฐานปาฐารนั้นก็เป็นอารมณ์กรรมฐานเหมือนกันโดยจับถ้อยคําในนั้นเพราะท่านรู้ภาษาบาลีท่องไปก็รู้ว่าภาษาไทยเขาแปลว่ายัาไยางไงเลยจับอาร,รมณ์ในนัน,นเป็นสมถะภาวนาไปเลย จับแล้วก็น,น้อมเข้าสู่วิปาาัสนาญาณโอ้โหแม่พ็เล่นอย่างนี้ถ้าเล่นอย่างนี้จะไม่ได้อรหรันจะไปได้ก็มาไรแล้วพอคุณเอ้ยก็ไม่ได้ยอมปล่อยเวลาให้ว่างไปเลยได้พบพระมหาเถระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสนาสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นพระหรันไม่ได้บอกขี้ว่าจะด้วย <c oughs> น่าจะกลัวพระงูเหลื่ม ท่านก็นบอกว่าวเป็นอรหันต์นิพพานเมื่ออายุเก้าสิบเจ็ดปีกับสามวันอ๋อนี่ท่านพบก,กันแล้วท่านก็นบอกว่าเนี่ยฉันเป็นอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระในสมัยพระเจ้าอโศกหาราชฉันเป็นพระอรหันต์แล้วก็ฉันนิพพานอายุเก้าสิบเจ็ดปีกับสามวันถ้าคุณเจ้ารูปนี้นั้นได้โปรดแนะนําให้ทาวิปัสสนาว่า จะเห็นผลอท่าบอกว่าจะเห็นผลภายในสิบวันเอาเนี่ยอาจารย์นี่ย่องมาสอนเป็นพิเศษปกติพระมหากระจายนะก็สมเด็จพระผู้มีพระผ้าเจ้าอาจารย์นีิย่องมาสอนตลัดคิวว่าจะเห็นผลภายในสิบวันเมื่อทำฌานแล้วก็ให้ปลงในนิวรณ์ก่อนจำได้ไหมนิวรณ์ห้าประการปลงตัดมาให้หมด แล้วก็ทำสมาธิแล้วพิจารณาขันหา้าตามไตรลักษณ์นญาณไตรักษณรกก์รู้แล้วในอน,นิจจังทุกขานาตาแต้มมันสูงลงมาเห็นว่าอน,นิจจังนี่มันเป็นของไม่เที่ยงจริงๆไม่ว่าอะไรทั้งหมดในโลกนี้ถ้าไม่เที่ยงเราไปยึดมันเข้าแล้วมันเป็นทุกข์ต้องปล่อยตามมันมันจะไปยังไงก็ช่างมัน แล้วในที่สุดมันก็เป็นนัตตาพังสลายตัวหมดอย่าไปยึดไปถือมันอย่าไปสนใจว่าม,มันมีอะไรมันจะเป็นเราเป็นของเราต่อไปแม้แต่ร่างกายเรายังพังในเมื่อร่างกายของเรายังพังแล้วจะมันจะมีอะไรทรงอยู่อะไรมันทรงอยู่แล้วก็ตามคําว่าร่างกายเราพังไปแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรา ท่านบอกว่าต้องทำอย่างนี้จริงๆจ,จังๆอย่ปล่อยไม่ได้และก็ต่อมาท่านบอกว่าจงปล่อยความยึดมั่นจากรูปที่เห็นทางตาเห็นไหมจงอย่ายึดว่ารูปนั้นเป็นเราเป็นของเราที่ไม่เห็นทางตาปล่อยเสียงที่ได้ยินทางหูปล่อยกลิ่นที่รับทราบทางจมูก ปล่อยรสที่รับทราบทางลิ้นปล่อยสัมผัสที่รับทราบทางกายปล่อยอารมณ์ใจที่เป็นอกุศลอย่าเ,อาเข้ามายุ่งฟังแล้วก็จํานะนี่เราเรียนกันมาแล้วไม่ต้องอธิบายมากท่านย่อมาผมเห็นว่าไม่ยากผมก็ย่อไปเพราะว่าท่านก็บอกว่าไอาเป็นอะไรบะปล่อยใจว่าเป็นชิ้นอ่าเป็นเชื่อของเดิม มาเพราะอารมณ์ทั้งหมดเรื่องจากรูปอ๋อท่านบอกว่าไอ้ที่ต้องมาเกิดอย่างนี้ต้องมาเป็นทุกอย่างนี้เชื่อเดินม,มาเพราะอาศัยรูปเป็นสําคัญเพื่ออาศัยรูปทางตาใสศเสียงทางหัวใสกลิ่นทางจมูกระใัยรสทางลิ้นอาศัยสัมผัสทางกายอาศัยอารมณ์ใจที่เกิดขึ้นในกามอารมณ์นี่ต้องที่มาเกิดมาเป็นอย่างนี้นะ อาศัยตัณหาเป็นเจ้าเรือนทำไอย่างนั้นไอ้ตัณหาก็คือความอยากอยากได้รูปสวยๆอยากได้เสียงเพราะเพราะอยากได้กลินหอมหอมยากได้รสอร่อยอร่อยอยากได้รับการสัมผัสที่เราพอใจอยากได้อารมณ์ <S 2> <S 2> <S 2> ท,ที่ที่พึงปรารถนาแตนบอกนี่ว่าโทษนี้มันเป็นเจ้าเรือนต้องทำลายไปสิหมด ต้องทําให้ได้และจะรู้ผลภายในสิบวันยังไม่นะยังไม่ดีนะใครอยากจะได้บรรลุมรคผลเร็วๆแล้วก็ปล่อยตามที่ท่านบอกผมไม่ย้อนนะขี้เกียจย้อนย้อนก็ซ้ำเปล่าจะรู้ผลในสิบวันดูทำดูของท่านดูที่ว่าท่านพูดเท่าจะเอาได้ไหมแต่บ่กทำของพระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมให้ผลแกบบ่บุคคลผู้ขยัน แล้วก็ไม่มีใครอาจจะพยากรณ์กำหนดระยะเวลาที่จะสำเร็จพักผลได้โอ้โหต้องให้ความมั่นใจขนาดนี้ขยันนี่มันต้องขยันถูกด้วยไม่ใช่ขยันผิดฮะขยันตามท่านว่านนี่ถ้าขายันจริงๆเวลาจะทำทรงสมาธิให้เต็มที่ให้จิตมันทรงตัวแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาเหไในรูบทางตาไม่เป็นเรื่องเสียงทางหูไม่ได้ความกลิ่นทางจมูกไม่เป็นรส เอารงว่ากันสีปาถาไปกันเลวกันว่าให้เห็นว่ามันไม่ใช่เราไม่ช่งเ,เราไม่ยึดถือปล่อยมันให้หมดเสียงมันจะเป็นเสียงดีหรือเสียงเลวก็ช่างรูปดีรูปเลวก็ช่างกลิ่นดีกลิ่นเลวก็ช่างรสด,ดีรสเลวก็ช่างสมัมผัสดีสมัมผัสเลวก็ช่างอารมณ์ใจทรงไว้ในด้านเฉพาะอารมณ์ที่เป็นกุศลอย่างเดียวคือตั้งไว้ในด้านสากายาทิฏฐิ ทำลายอัศมิมานะทิฏฐิตัวเทตนมาเป็นเราเป็นของเราโอ้โหอย่างนี้สิบวันได้แน่หรือเวลาสามนาทีอ่ะท่านก็พูดต่อไปว่าวันที่สิบไปดเจกันดาคมสองพันห้าร้อยหกเวลาเก้านาฬิกาเริ่มทำสมณธรรมาาเ,เห็นไหม ในเวลาท่านจะไม่ยอมปล่อยให้มันว่างไปเลยนี่ก้านาฬิกานี่แสดงว่าทำวัดเสร็จมาแล้วใช้ข้าวเสร็จทำวัดเสร็จเริ่มทำสมณธรรม,ม,นรรมในระยะต้นได้เห็นท่านพระมหากจจยานะ่าลืมท่านใดพญญาท่านควบคุมมาพิญญาได้โปรดให้สัญญาบอกระยะยานนี่เรื่องขอาพิญญาแล้วผมไม่อธิบายว่าต่อมาได้น้อมจิตเข้าสู่เจตุทชาณ ท่นละเอียดอย่าลืมชานสี่สองอย่างมันมีอย่างหยาบแต่ย่างละเอียดเราเรียนกันมาแล้วยึดพระนิพัน์เป็นอาตมาสมุทัยจาพอยึดพระนิพัน์อารมณ์ข้อใสยที่ทรงอภิัญญาจิตมันก็พุ่งพลุดเอาออธิศมาในกายพุ่งพลุดเข้าไปจดจับอยู่ที่พระนิพนันต์ ไม่รับโอาวาทจากองค์สมเด็จพระวิชิตมันว่าขอจงปล่อยอุปาทานคันห้าเสียแล้วก็ทรงกล่าวว่าความสำเร็จไม่มีใครพยากรณ์ได้สุดแล้วแต่ความขยันพระองค์ทรงกรุณาลูบหลังลูบศีรษะแล้วก็เสด็จไปเพื่อให้อาวาทแกคนอื่นอ๋อม่แสดงว่าที่นิพานมีคนหลายคนที่เข้าไปได้ ท่านให้ว่าที่เรื่องนี้ว่าจงปล่อยอ,อปาทานในขันห้าสิจงอย่ึดมันไว้ขึ้นที่ว่าความสําเร็จมรรคผลใดๆไม่มีใครที่สามารถจะเป็กุกรณ์ได้แล้วท่านก็สําเร็จไปให้วาดกับคนอืน่นนี่ตอนนี้ท่านบอกว่าจิตของท่านตั้งมั่นอยู่ที่พระนิพพานพอสมควรก็ได้อาชิตสมาธิกายนั่งอยู่ที่พระนิพพานพอสมควร แล้วยังเข้าสู่วิปัสนาญาณแยกขันห้าออกจากจิตได้เห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขาันิญาณไอ้รูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่งก็ดีรสก็ดีสั้ผไสก็ดีอะไรก็ตามมันไม่มีอะไรทรงตัวมันดับสิ้นในในที่สุดแล้วก็ว่างจากจิตจิตมันก็ว่างจากอารมณ์ที่พอใจในรูปแล้วก็ท่านก็ทวนถึงชาติ ก่อนคนในอดีตด้วยอํานาจปุพเพนิวาสานุสติยานพอมันตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็กตายไม่ใชอะไรมีการทรงตัวพอสมควรแล้วก็ขยับจิตก็มาเข้าจับอิปัสสนาญาณอีกพอรมสบายมากเวลานี้บรรดาท่านหลายเวลาที่จะพูดกันมาหมดเสร็จแล้วนี่นะขอบรรดาท่านหลายฟังปฏิบัติทาของท่านพูทเถ่าแล้วก็เอาไปใช้บ้างนะ เราไม่ได้พิญญาสมาบัติแล้วก็ทําจิตของเราให้เข้าทิ้งจุดสูงสุดในอารมณ์ที่สมาธิทีพึงมีได้ถ้าใช้อารมณ์ิปสาาัสนาอย่างคือริยศัสตร์ตัดสกาย,ยทิฏฐิถ้าจิตมันยาาั่ยังก็ทิ้งเข้ามาจับสมถะใหม่ให้าอารมณ์ทรงตัวจิตทรงตัวนี้แล้วก็ใช้ปสัสนายานช่วยอย่างนี้ไม่ใช้ก็มลุมาขนตามพระงพ่อเท่าตามที่กล่าวมาแล้วนี่ สำหรับเวลานี้ก็หมดเสร็จแล้วก็ขอบรรดา่ธนาหลายโปรดทรงกำลังใจของท่านให้ทรงไว้ซึ่งความดีตั้งแต่เวลาที่ท่านบึงจะเห็น